ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เรามาเริ่มที่แบบฝึกอ่านสระอำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆอ่านสะกดคำก่อนนะคะ มาเริ่มที่คำแรกนะคะระกำสะกดเป็นรออะระกออำกำระกำนะคะตำราตออำตำรออาราตำรานะคะคะมัมคออะคะมออำมัมคะมัมนะคะโคดำคอโอโคดออำดำโคดำโบดำบอโอโบดออำดำโบดำต่อไปโพดำพอโอโพดออำดำโพดำทำดีทออำทำดออีดีทำดีถ้ำถออำถำไม้โทถ้ำนะคะค่ำคออำคำไม้เอกค่ำนะคะทีนี้เด็กๆสังเกตสองคำนี้มันคล้ายกันแต่คำนี้มีวอแหวนเพิ่มเข้ามาฉะนั้นคำนี้จะออกเสียงวอแหวนควบกับคอควายนะคะเป็นคำควบกล้ำจะออกเสียงเป็นคอวออำความไม่เอกคว่ำนะคะอีกทีหนึ่งนะคะคอวออำความไม่เอกคว่ำนะคะต่อไปน้ำนออำนำไม่โทน้ำน้ำพุนออำนำไม่โทน้ำพออุพุน้ำพุลำน้ำลออำลำนออำนำไม่โทน้ำลำน้ำจ้ำมั่มจออำจำไม่โทจ้ำมออำมัมไม่เอกมั่มจ้ำมั่มนะคะต่อไปคำสุดท้ายดำน้ำดออำดำนออำนำไม่โทน้ำดำน้ำนะคะเช่นเคยค่ะหลังจากที่เราฝึกอ่านสะกดคำแล้วเราก็จะมาอ่านเป็นคำนะคะเริ่มกันเลยระกำตำ
ละกำ
คะมัมโค
คะมัม
ดำ โบดำโคดำทำดีถ้ำถ้ำคว่ำน้ำน้ำพุลำน้ำจ้ำมั่มดำน้ำเห็นไหมคะคำที่ผสมสระอำง่ายนิดเดียวนะคะถ้าเด็กๆฝึกซ้ำย้ำทวนเด็กๆจะอ่านได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ